เฮ้ย พระล่วงพระล่วง พระล่วงโอ้ยนี่พระล่วงของจริงที่มาของคำว่าพระล่วง
ถูกต้องห้อยมาแพง
เฮ้ยอยู่ดีๆก็เข้าเลย
เฮ้ย
สาเหตุที่วันนี้นะครับเราสามคนแต่งตัวเป็นมาเฟียเนี่ยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราคือมาเฟียปักใต้
เอ้ย ผมโอแม่สอด
ผม
รู้เลยว่าไม่ได้เตรียม
ไม่เป็นไรเพื่อนขอโทษทีเพื่อน
โทษทีโทษทีเลย
คุณเป็นใคร
ผม นิกเมืองคอน
แล้วคุณล่ะ
แจ็คหมวกเหล็กหมวกเหล็ก
หมวกเหล็ก
หมวกเหล็ก
เฮ้ยแจ็คครับนายใส่พระอยู่นี่หว่าพระของนายเนี่ยมันเป็นยังไง
มึงมองอะไรวะ มองอะไรวะ
นักเลงนี่
อ๋อนักเลงตาต้องแข็งอันนี้เซียนพระตัวจริง
ฉันเนี่ยแต่งตัวเป็นเจ้าพ่อแต่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าพ่อที่เล่นพระ
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่าสรรพคุณ มีเรื่องวีรกรรมเยอะตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วก็เลยต้องพกของขลังไว้
ยังไงพุทธคุณองค์แรกมาเลย
เล่นพระ ลืมไปแล้ว
องค์แรกเนี่ยต้องบอกเลยนะองค์นี้เนี่ย เล่นพระไปเมื่อเช้าเลย
ไม่ใช่ตับนี้ บอกเลือกเล่นพระก่อน
5 4ฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยเสียเรื่องพระมากๆเมื่อเช้านี่เล่นไปองค์หนึ่ง
บิณฑบาตพระมองหน้าเลยตบแม่งไปเลยสิ
เฮ้ย ร้อน
ถ้าส่งไปใหม่มันก็จะฉีกเป็นพระฉี่หน้าบ้านกูรู้
รู้ดีนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเอาที่คอฉันเลยแล้วกันองค์นี้เลย
ศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเนื้อโฟม แต่ต้องบอกเลยว่าลงยาเรียบร้อยแล้ว พุทธคุณเนี่ยฟันแทงไม่เข้า
มีวีรกรรมเด็ดๆไหมองค์นี้
อ๋อวีรกรรมที่ต้องบอกไปขึ้นเรือไปกัน50 คนเรือคว่ำกลางทะเล
เป็นยังไง
ตาย ตายทั้งเรือ ตายทั้งลำ
ส่วนมึงล่ะมึงรอด เอาไอ้ขนปูกับกุ๊กกัก ขนปูกับกุ๊กกัก
องค์ที่สอง
ตาย ตาย
องค์ที่สอง ไปแม่สอด
ตอนซ้อมมึงไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
ตอนเล่นจริงมึงไปแม่สอด
ดอยอะไร
ไปต่อยมวยกันดีกว่า องค์นี้ไปต่อยมวย เป็นยกแรกศอกเข้าหน้าให้หน้าหายไปแถบ
ไม่รอปูเลย
ไม่ปูไม่อะไร
ไม่รอเขาถามเลยเหรอ
องค์ซ้ายนี่ไปเชียงใหม่ขึ้นดอย
ดอยอะไร
ดอยหมึง เลี้ยวโค้ง
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพแหกโค้งตายหมดเลยอ่ะ
ดอยสุเทพ
เอ็งตื่นสายไม่ได้อยู่บนรถสิวะ
อย่ามาให้อีกนะทีมงานเนี่ย พอเลยอ่ะ
สัญญา
นักคอมเล่นไม่ดีแล้วไง
บอกตามตรงนะคอมซ้อมกันนานมากเป็นผีไอ้ซ้อมกันนานมาก
แต่ตอนซ้อมฮาเลยนะ
ตอนซ้อมเนี่ยดีมากนะครับสัญญาว่าต่อไปจะดีกว่านี้
อสรมิตร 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 อสรมิตร